นี่ครับเอ้ย
โอ้ย
3 4 2 3 4 5เอาเดี๋ยวนะ
ไปกองได้บันครับผม
นี่ที่ละ มาต้นขวอยู่หมองนี่ครับผม
ผู้สาจนแปลนด้วย
นี่หัว
หอมงาม ครับ
โอ้ อยู่ยังไงไหนแถวนี้ นี่จะหัวใหญ่ๆได้หรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับ
สองบ่าวสวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมมาพบกับสองบ่าวอยู่ทุ่งนี่แหละครับมื้อนี้
มื้อนี้พามาหาไม้เก่าไม้เดิมครับผม
แม่นครับผม
หลังจากว่าได้ถ่ายคลิปมาประมาณมือนึงเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม
มือท้ายมือบอครับช่วงนี้ก็ยังยุ่งๆอยู่ครับผม
ครับผม
มาหมองเกาหอยเชอรี่หอยจูบที่สองบ่าวมาเอาครับผมแต่มาฟังผีนางกำลังเริ่มลดครับ
ครับ มาฟังสาครับผม
แม่นครับ
ขังคู่สาเลยครับ
แม่น
ไป คุณไปกับสองบ่าวครับสิมาซ้ำใดครับผม ช่วงนี้สองบ่าวก็หากินน้ำทงน้ำทาเนาะแค่น้อยกับสิผ้าข้าวสวนอยู่ครับ
อยู่ฝั่งเดียวกันครับส่วนอยู่ข้ามือนั่นนะครับ
นี่ครับ โอ้ย อยู่ทั้งบก
อยู่ตะกี้น้ำท่วมเบิดนี่
ค่อยๆ
ลองค่อยๆขูดไปครับสั่นขูดหัวออกมาบ่เห็นกัน
มือลงน้ำเด้
นี่ อุ้ยสิ ละสองละสามครับเพิ่นได้อยู่นี่ครับ
มันเทาๆเนาะ
นี่ อาจจะหัวใหญ่แต่เยอะนี่บัวหน่อยครับ นะครับสมพอตัวนึงเดียวก็จะอยู่ไกลๆกันครับ
ย่อมหักใหม่หักลูกค้าเนาะ
หาอยู่ค่าย เห็นบ่ อุ้ย เป็นที่จีกันอยู่ครับ
เห็นบ่
นี่
นี่เอานี่
นี่ มันอยู่เป็นหมู่เลยครับ
เขียดนี่เนาะ
เขียดก็มี
ไม่ได้หาถุงมาใส่ครับผม
จังสีบ่ที่เขาจะไปหานี่เห็นบ่นะ
เขียด
ที่เขาจะไปหาเขียดใต้ มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับเนี่ย
เป็นจุ่มอยู่เนาะ
เฮ้ย สองสามครับ บ่ใต้นี่คือสิหลายอยู่ดอกนี่บก
แม่น หาน้องนี่บกคนครับผม
แม่น
น้ำปลาหยาที่เต็มมีน้ำมาเนาะ
รับรองเอาบ่เบิดแท้นี่
แม่นครับ สามารถท่านได้เหรอ
แม่น เห็นบ่มื้อนั้นเอาอยู่หม่องไฮ่เทิงครับ มามื้อนี้เห็นแต่ฮอย หลายครับ นี่
นี่
เฮ้ย เห็นบ่ ดินเพิ่นยังบ่ทันแห้งครับ นะครับ คราวเดียวได้บักหลายเลย หัวใหญ่อยู่ครับนี่
หาเป็นหนาตั้งกันไปยังหาง่ายครับผม
แม่นครับ เคลียร์ลงมาทางใต้ครับขี้ดิน หัวงามอยู่เด่น เนี่ย ลิ่มอยู่ครับอุ้ย
หัวใหญ่เนาะ
หัวใหญ่
มันเที่ยงแหงหัวใหญ่
หัวใหญ่ๆเนี่ยมักอยู่เทิงๆครับมึงเนี่ย ไม่จะขูดหอยเลยไม่จะว่า
เนี่ยทางนี้เนี่ยสิหลาย
แต่ก็สิหัวใหญ่ของว่าเทิงๆ
เห็นบ่ ป่าบอนยังมีป่าสิหลายอยู่เนาะ
นี่ หมองนี่เป็นหญ้าหนองนี่
เห็นเครื่องมาอยู่บ่ พี่ว่าข้างเทิงนี่มีบ่เนาะ
เทิงพี่บ่
แม่น
น่าจะเพราะว่าน้ำมันถ่วมขึ้นมาเลย มีตั้งแต่นี่ก็ยังมีอยู่
เป็นหมวดไปทั่วแล้วครับ
ดินแข็ง หมดเนี่ยเลย นี่ มันอยู่บ่เลิกเลยครับ
แม่น หาน้ำบกอย่างนี้โอ้ยหลายครับ
หลายแห้งเลยนี่ มาตั้งขางกับซ้ำนี่ล่ะ นี่ มีแต่หัวใส่บิ๊กๆเลยครับ
ปาด
มา มือแรกๆสองบ่าวมาทางผียังบ่น้ำบ่ทันลงเลยครับอยู่สูง
น้ำสองมาไปเลยครับผม
มีที่ซ่อนก็มี นี่ครับ มาเขียดมันคือหลายครับ
แต่ว่าเอาได้หลาย
ไม่ได้แล้วนี่
เห็นบ่ มีบ่
มันกลางๆครับ ใช่ละ
นี่สิไปรอเบิ่งหน่อไม้ ไฟใหม่เบิ่งครับผมไม่มี
แม่น ว่าช่วงนี้ล่มกับบ่มีแล้วขนาดเสียนี่แล้วเด้
หอมใหญ่นี่
หัวใหญ่ แถวๆนี้ทรายก็หลายความเนาะเพิ่นมักอยู่ครับ อยู่บ่เลิกความ นี่หัว
หอมงามนี่หาบอยู่ค่าครับ
แม่นครับ เพิ่นหาหมองกอครับนี่เพิ่นก็มากออยู่น้ำกกเขาน้ำกกหาอยู่ค่าสิครับ
หัวใหญ่เลย
เนา
เดือนหน้าเดือนเฮือก็สิ ถ้าฝนตกก็สิได้พาพี่น้องไปเก็บเห็ดแล้วครับผม
นี่ครับผม
นี่
ใช่ นี่ดิ
ไปเก็บเห็ดก็สิไปหาดอกกระเจียวเนาะ
นี่ นี่ นี่โอ้ย นี่ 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 โคตรถ้วยครับน้องนี่ ตั้งแต่มือแรกคุณเนาะแรกร้ายนะครับ
พี่หนาวจำไว้ได้บ่
จำไว้ไม่ต้องจำหรอกเรามากกว่าข้าเจ้าก่อน บ่โอ้ย
มันหน่อยหัวใหญ่เนาะ
นี่ครับผมต้นๆกันไปครับ ฉันน้อยดีทางเราจะไปลงบอไปครับ มา โอ้ย อยู่ยังไงไหนแถวเนี้ย นี่จะหัวใหญ่ๆได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหมือนกันอยู่
นี่ครับ อยู่เป็นคู่อะไรครับนี่
หัวใหญ่
นะครับ เห็นไหม นี่อยู่เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ หนักแม่เฮ้ย พี่อุ้ย
โอ้ย
เป็นหลิมอยู่ครับผม เขียด หมองเกาเดี๋ยวเอาหันครับผม นี่ครับเอ้ย
โอ้ย
3 4 2 3 4 5เอาเดี๋ยวนะ หมองอาหารเนี่ยก็ขึ้นคู่เร็วเลย
รอไปรอมามาเข้าไปยังหน้าครับผม ไม่ได้พ่อ หลายอาทิตย์แล้วครับผม เข้าไปยังหน้าครับผม ไปสรุปผลงานครับสองบาวครับผมจะได้ยอดหมานครับวันนี้อาจจะได้บ่หลายเด้อครับผมเพราะว่าสองบาวแวะมาเบิ่งสวนน้ำครับผม
แม่นครับผม แม่นครับ แวะไปเบิ่งกอไผ่ครับผม
เงิน ครับ
นอก็เริ่มเห็นแน่แล้วครับผม
มื้อนี้สิพาเข้าสวนหน่อไม้เนาะ
นี่นี่ทีละ เบิ่งหน่วยบ่หอยน้ำกันครับ นี่แต่หน่วยใหญ่ๆครับผม หมองวัสลีมีบ่หมานไปเลยครับหมานหลักๆเป็นหอยจูบครับผม
แม่นครับผม
หอยจุลีได้3หัว
ครับผม เอาละครับผมมาพุ่งกับบาวต้นก็ขอขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกท่านครับที่เขามาร่วมเดินทางมาชมคลิปขัวบอกหอยจำศีลหอยเขาง่ายครับสองบาวครับผมในช่วงหน้าแล้งนี้เนาะ
แมนครับผม
ครับผม
สองบาวก็ได้ลงทงลงทาเข่าปลาอย่างหน้าปลาไผ่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งคือเก่าครับ ของงานสองบาวมันนี้ครับ ถือว่าหมานหลายเติบครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบาวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับมาต่อกันคลิปไหนคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ห่างหน่อยๆห่างนานๆเด้อครับผม
สองบ่าวสิออกจากสวนแล้วครับผม
จะเป็นยืดเร็วครับคุณเนี่ยตัดเร็ว
แม่นครับ
แต่งกิ่งไปเลยแห้งยืดครับผม